สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่านผู้ชมที่มีหัวใจรักรถบรรทุก นะครับ สวัสดีไปยังพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ทั่วโลกเลย นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซ ช่องดีมีสาระครับ รีวิวสิ่งดีมีประโยชน์ครับ สำหรับคนที่อยู่แดนไกล นะครับ ถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมฝากกด ติดตามแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคนที่อยู่หลังกล้อง วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิวรถเข้ามาใหม่ครับคันนี้ นี่สองคันนี่สวยมาก ผมเห็นสวยๆอย่างนี้ผมก็ต้องรีบมารีวิวให้ทุกท่านเลยมาสดๆเลยครับเพิ่งจะมาเมื่อวานครับ ตัวนี้จะเป็น jo7e นะครับ คันนี้ตัวนี้ดู แวบๆน่าจะเป็นรุ่นใหม่นะตัวนี้นะ เป็นตัวใหม่ครับ เป็นตัว กระจกด้านข้าง ถ้าจะเอารถเอามาล้างรถเตะ
เอาก็สิ
ฝนตกวันนี้ก็สิล้างดิ
ล้างแล้วมันได้เนี่ยมาไปแล้วเนี่ย
เต
ได้เทน้ำยาไปแล้ว
อ๋อน้ำยาฉีดไปแล้วสารเค
เออต้องล้างคันมันคันบ่ได้
โอ้เนี่ยโอ้ที่เห็นมันเป็นสีขาวๆนี่ใช้น้ำยาไว้ดิ
เออ นี่ต้องล้าง ล้างบ่ล้างแล้วคันบ่ได้มาไว้
ฝนตก อ๋อที่เห็นขาวๆนี่เป็นน้ำยาใส่ไว้ น้ำยาล้างขจัดคราบนะครับ ตัวนี้ที่จริงมันจะมีคำว่าซันลูป นะครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับตัวนี้ภายในดำนะครับ ภายในสีดำ ถ้าเป็นตัวซันลูปนี่จะเป็นภายในสีดำ นานๆจะมาทีหนึ่งครับ ภายในสีดำนะครับ ถ้าทำภายใน VIP ล้างออกดีๆนี่สวยนะนี่ เนี่ยสีดำสวยครับ พวกนี้จะเป็นดำหมดเลยนะ เขาเรียกว่ารุ่นใหม่ครับตัวนี้ถ้าเป็นดำ ถ้าเป็นภายในดำนี่เขาเรียกว่ามันเป็น รุ่นใหม่ ไม่มีแบตเตอรี่ให้ลองฟังเสียงเลย ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเกียร์ช้านะ เกียร์ช้าอีกต่างหากนะครับ น้ำยายังเสียจูนี่ ดีไหม
จักเราตาพุทธน้ำยาละเครื่องเขาอีกนะ
มัน โบแมน 3KK มันบอกออกสีขาวสีเลย
ผสมโซล่าเลย
โอ้ 3KK ใส่โซล่าโซล่ามันสิซอยยึดกอได้โดน
แมน เหมือนมันบนมันลายเร็ว
ใช่ ใครจะผสมเหมือนกันหรอวะ คือว่าผสมเบนซิน
เอา
อ๋อบ่ทันได้ตั้งหัวดีเตเขาก็บ่ตั้งมาให้วะฝุ่นฟังฝุ่นบ่ได้ตั้งเลยนั่น ห่างเลย
ประกอบไหมดิ
jo5d ตัวนี้ไหม อยากฟังเสียงได้วะไม่มีหมอแบตตัวนี้
นี่สตาร์ทได้
จวดมันกี่บาทก็ต้องเสียจู
เครื่องนิ่มจน
หมดปี เครื่องนิ่ม
เครื่องฟิตสตาร์ทติดได้
แล้วลองดูสิอันนี้ใส่น้ำยา 3KK ผสมโซล่า เฮ้ยควันขึ้น ควันขึ้นพุ่นไหมกลัวไหม ควันขึ้นห่วยๆอยู่ไหม
เห็นหมดแล้ว
บ่เบิดดอกมันหลวมมันก็เลยบ่จับกัน นี่แหละคอยได้เฮ็ดคลิปล่อขัวกะย้อนเจ้าเฮ็ดจังซี่ล่ะ เจ้าเฮ็ดเรื่องนี้ล่ะคลิปล่อขัวข่อยก็เลยมีประโยชน์สำหรับคนที่ เขาเจ้าไปใส่ต่อ
อย่างนี้เอาบกนี่ไปใส่เลยนี่
โอ
ดีๆ
้ หมอน้ำกั้นเดาน้ำกรดเดาเจ้านั่นทีนี่ หมอไม่สำเร็จนี่ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมาก
แต่มีแบต แบตหมด
พวกนี้มันเป็นเกียร์สามมาตัวนี้ไหม
เกซ่า พวกนี้เกียร์หาดีซ่าจนเอาไปใส่พวกเจ็ดอีดีบ่ได้เลย
บ่ได้เลยทันใช้
ซ่าเองไปเปลี่ยนออก
7E นี่ เขาพากันลงเฟซแรกก็เกียร์เลี้ยวบักหลายย้อนเกียร์รถรุ่นนี้แหละมันซาคักหลาย
หาดีซ่าซ่า
มันต้องไปชนกับเฟืองไทย11พุ่น
ใส่11เสียหนึ่งเสียหนึ่งก็บ่ได้
บ่ได้อีกซาคือเอา อย่า
กลไกโลกกลไกข้างในมันอาจจะบ่คือกัน
รอบเฟืองมันนั่น
แม่นลองเฟืองมัน
เครื่องงามแต่ว่าบ่ติดว่ะเสียจูเสียหน้าเลยบ่ติดว่ะ ไปหาโจมแบตลูกไม้มาลองคันนี้น้ำนี่ ยกหัวคันนี้มึงดูเสียจู เดี๋ยวหาแบตมาพ่วงดูครับ อย่าไปซีเรียสกับพวกถลอกเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาฉีกโลโก้บริษัทออกครับ เรา เอามาทำใหม่อยู่แล้วนะ เชสซีสวยนะครับตัวนี้ เกียร์ช้านะครับเกียร์ช้า เดี๋ยวฟังเสียง ให้ฟังเสียงใครที่กำลังหา 7E อ่ะ นะครับนี่แหละ ผมซื้อรถกับเสียจูไปเนี่ยถ้าผมไปทำขายผมเหลือไม่ถึงคันละ 30,000 ด้วยซ้ำนะ มันทำให้เราเจ็บตัวมากครับ เจ็บตัวเพราะว่าเราวิ่งไปวิ่งมา ไอ้กำไรมีอยู่แล้ว 30,000 ผมไล่แล้ว 30,000 ทีนี้ค่าน้ำมัน ค่าย้ายเนี่ยย้ายไปที่ต่อแล้วก็ย้ายกลับขาหนึ่ง 7,000 ไปกับ 14,000 นะครับ เหลือโอ้โห ผมอยากจะไปเปิดตู้เองนะแต่ว่าคำว่าเปิดตู้เราก็ไม่มีเงินเนาะ ถ้าเราเอาจากเสียจูไปต่อเราก็ให้เสียจูเป็นทุน ก็เหมือนกับว่าได้กำไรมาคันหนึ่ง 60,000 แบ่งกันคันละ 30,000 สมมุติว่าคันเนี้ยทำเสร็จสิ้นทั้งหมดได้กำไร 60,000 เสียจูก็เอาไป3ผมก็เหลือ3แต่ผมค่าขนย้ายอีก นะครับ เสียจูก็เป็นเสือนอนกินไปเลยขายตรงนี้ไปเลย ได้อยู่แล้วครับ 30,000 40,000 เสียจูอ่ะ ผมเอาไปต่อ2คันแล้ว คันที่อยู่กระนวลเหลือ 30,000 คันที่3คันแล้วไปกับเสียจูเหลือคันแล้วเท่านี้แหละ 2-3 หมื่นเพราะว่าเสียจูก็กินกำไรไปจากตรงที่ผมเอาไปแล้วนี่ แต่ก็สั่งได้ครับสั่งได้เดี๋ยวเอาไปต่อให้สวยๆเหมือนเดิม ถ้ามีออเดอร์เข้ามาก็เอารถตัดไปจากตรงนี้เนี่ยเอาไปทำ คันเก่าบ่ทันใจดิคันใหม่ไปเรื่อยดิ <laughs> เอามาคันนี้ครับนะ ได้เลย เสียงนิ่ม ล้างออกเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะถ้าล้างออก แค่สีสวยครับ รถชุดนี้ สวย สวยทั้งเส้นเลยใครจะเอาไปทำรถคอกได้นะ เพราะว่าเพลากลางมัน2ท่อนยาว เอ๊ะตาช่วงรอดที่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย4 เมตร 60บ่
มันอะไร 4 เมตรกว่าเหรอ
ถึง4 เมตร 6บ่
มัน4 เมตร 6 4 เมตร 8นี่แหล้ว
ใช้เห็ดรถคอกพอดีเนาะเห็ดรถคอกเกษตรเนาะ JO5D 175แรงม้าครับเกียร์ช้านะครับ
ที่จะทำอะไร
นั่นอีกคันหนึ่งอยู่ทางนู้น อันนี้ JO 7E เดี๋ยวดู 7E ตัวนี้ก่อนฟังเสียง 7E ตัวนี้ ไปดับคันนั้นไปก่อนมันจะกบกัน บ้า เครื่องดีไว้ ติดเลย เบิ้ลนะเบิ้ลนะฟังเสียงนะ โอเคครับ รถยังไม่ได้ตัดระบบเซ็นเซอร์นะครับ เอาเจ้าจูเจ้าสตาร์มันบ่มีถังน้ำมันดิเนี่ยโอ้นี่โอ้ย <laughs> ตาไหม ไอเรานึกว่าอยู่ตรงนั้น เสียงนิ่มกิ๊บเลย ยกหัวยกหัว ยกไว้ล่ะ ภายในสีดำครับคันนี้ โอ้คันนี้เครื่องสวยนะนี่ บ้า โอ้คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอน โอ้เครื่องสวยครับคันนี้ อันนี้ยังไม่ล้างน้ำยา 3KK ออก ไปดูฝั่งนั้นดีกว่า โอ้สวยครับ กันชนเลสแท้ด้วย ไฟหน้าซีนอนนะครับ สวยด้วยครับ โอ้เหลืองอลามงามแท้เลยตะลึงเลยว่ะ อันนี้ มันไม่กล้องอยู่ข้างเครื่องป่ะเนี่ย
บ่
มันเป็นไม้ตั้งหัวคือเด้
เป็นไปทุกคนคือ
เอ๊ หัวเคสซีก็ขายนะครับหัวเคสซี พร้อมทะเบียนนะครับผมรับทำทะเบียนเอง โทรมาปรึกษาได้ครับ ไม่มีอายแน่นอน <laughs> เครื่องเสียงนิ่มขนาดนี้ เอสซีสวยครับ เลี้ยได้ปะ
เลียได้เลียได้
เบิดปี เลี้ยได้เบิดปีเลี้ยไปถึงน็อตนี่จะว่าขาดไปจะลิ้น
ลิ้นขาด
<laughs> สวยครับ ข้างล่างก็สวย ล้างออกนี่ยังใหม่เลยครับ แล้วนี่เขา